สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาทำตุ๊กตาหิมะ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องไปเตรียมของกันก่อนเลยของที่ผมจะเตรียมก็จะมีประมาณนี้แหละ สิ่งที่ผมจะทำเป็นอันดับแรกนั่นก็คือฐานด้านล่างเราต้องต่อเติมแบบนี้กันก่อนเลยโอเคเดี๋ยวเราจะต้องวางบล็อกแบบนี้กันก่อน ความยาวประมาณสัก สิบสองบล็อกนะ สิบสองคูณสิบสองบล็อกประมาณนี้แหละ มีอยู่หนึ่งอย่างที่ผมขาดไปนั่นก็คือ scaffolding นั่นเอง ผมต้องไปเอา scaffolding ที่บ้านหลังที่สองก่อน ก็ขอไปเอาสักครู่ละกัน ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า ผมว่าก็น่าจะมีแหละ โอเค scaffolding มีก็มีทั้งหมดสี่ชุดเลยก็ถือว่าโอเคใช้ได้ ตอนนี้ก็มืดแล้วด้วย ผมต้องกลับมานอนก่อน ผมก็ได้กลับมานอนที่บ้านหลังแรกนะ ไม่นอนที่บ้านหลังที่สองหรอก ก็ไม่รู้ว่าทำไม โอเค ขอนอนก่อน โอเค ตอนนี้ก็ได้เช้าเป็นที่เรียบร้อย คลิปนี้ผมก็ได้ลองพากย์ดูนะ อยากจะเป็นนักพากย์บ้าง ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะอันนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอเก็บของที่ผมไม่ได้ใช้ไปก่อนเลย ก็จะประมาณนี้แหละของที่ผมไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการวาง scaffolding กันก่อนเลยอันดับแรก โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาทำขั้นตอนแรกกันต่อเลย ขั้นตอนแรกก็จะเป็นการวางเสานะ ก็จะเป็นเสาแบบนี้แหละ ต่อไปเราก็จะมาทำเสาที่สองนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกเป็นอะไร ก็ขอเรียกเป็นเสาเลยละกัน ตรงนี้ต่อผิดขอต่อออกมาสักสามบล็อก ผมก็อาจจะทำไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ความเหมือนก็อยู่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้แหละ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเสาสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวต้องต่อตรงนี้ให้มันเสร็จกันก่อนเลย ก็ใกล้จะเสร็จแล้วตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นชั้นแรกนะ ตอนนี้ผมก็ได้ต่อครบทั้งหมดสี่ด้านแล้ว ต่อไปเราก็จะมาทำ เออ มันจะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างไม่เฉยนะ นี่ก็จะเป็นการพากย์ครั้งแรกของผมนะ ก็มันก็จะดูแบบแปลกๆสักหน่อยนะ มันก็จะดูแบบ เออเออยังไงก็ไม่รู้เนี่ย ก็จะเป็นการพากย์ครั้งแรกนั่นแหละ อย่างที่ได้บอกไว้นี่ก็จะเป็นมุมมองจากด้านหน้านะ ก็จะประมาณนี้เลย โอเคมา เดี๋ยวเราก็จะมาทำ อ่า ด้านบนกันต่อเลย อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่สองนะ ชั้นที่สองก็วางแบบนี้ แล้วเราก็ทำขาเหมือนเดิมนะ ก็จะต่อเสาขึ้นมาแบบนี้ประมาณสักสี่เสาเหมือนเดิม ก็ขอเรียกเป็นเสานี่แหละ มันเรียกง่ายดี อันนี้ก็จะเป็นเสาสุดท้าย โอเค สุดท้ายแล้วใช่ไหม ใช่เลย สุดท้ายแล้ว ต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมนะ ต่อให้มันเป็นแบบนี้ ก็ทำแบบนี้ให้มันครบทั้งหมดสามชั้นเลย ก็ทำไม่นานหรอกอันนี้เนี่ยโอเค ตอนนี้ก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูมุมมองจากด้านหน้ากันก่อน มุมมองจากด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้แหละ ต้องการอีกหนึ่งชั้น เดี๋ยวเราจะมาทำชั้นที่สามกันต่อเลย ต้องขอไต่ขึ้น scaffolding กันก่อนเลย โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาทำกันต่อเลย ก็ทำให้มันเหมือนกันกับชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งหรือเปล่า ใช่เลยทุกคน ชั้นหนึ่ง ก็ต่อแบบนี้แหละ หลังจากที่เราวางขอบๆตรงนี้เสร็จแล้วเราก็มาทำเสาเหมือนเดิมตรงนี้แปดบล็อกนะ แปดคูณแปด ใช่เลยทุกคน แปดคูณแปดบล็อก โอเค ตอนนี้ก็เป็นเสาสุดท้ายแล้ว แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหัว เราก็ต้องต่อแบบนี้เหมือนเดิม ก็ต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ครบทุกด้าน ถ้าคลิปนี้ผมพากย์ไม่สนุกหรือพากย์มั่วนี่ผมก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะทุกคน เพราะว่าเป็นการพากย์ครั้งแรกของผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นมุมมองจากด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลย ทำครบทั้งสามส่วนเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมต้องมาดูตุ๊กตาหิมะของผมก่อนว่ามันเหมือนหรือเปล่า ก็เหมือนอยู่นะ ก็ความเหมือนก็อยู่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เหมือนอยู่นะ แต่ก็ยังทำไม่เสร็จตอนนี้ แต่เราก็ต้องรีบไปทำให้มันเสร็จแล้ว โอเคมา เดี๋ยวเราจะมาทำกันต่อเลย อันนี้ก็จะปิดด้านหัวนะ ด้านบนหัวเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นชั้นสุดท้ายแล้ว ไม่มีอะไรต่อเพิ่มนะ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยด้านบนเนี่ย เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาทำชั้นล่างกัน ชั้นล่างก็วางให้เต็มแบบนี้เลย ก็วางให้ครบทุกด้าน เดี๋ยวผมจะเริ่มวางจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะ ก็ขอวางสักครู่ละกัน ถ้าผมทำตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะไปหาสีมาย้อมขนแกะนะขนแกะที่ผมต้องการก็จะมีสีดำแล้วก็สีเทา โอเค ตอนนี้ชั้นหนึ่งก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไป เราก็จะมาทำชั้นสองกันต่อเลย ชั้นสองก็ลดขนาดบล็อกมาสองบล็อกนะ ประมาณสักสิบบล็อก ชั้นหนึ่ง สิบสองบล็อก ชั้นสอง สิบบล็อกประมาณนี้ ชั้นสามก็แปดบล็อก แปดคูณแปดบล็อกประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วทุกคน ชั้นสองก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยต้องรีบทำแล้วก็ไปนอนก่อน โอเค ต่อชั้นสองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปเราก็จะมาต่อชั้นสุดท้ายก็จะเป็นส่วนหัวนั่นเองพอผมทำไปเรื่อยๆผมรู้สึกว่า snow block ของผมมันจะไม่พอนะ แต่ความเป็นจริงแล้วมันพอ มันเหลืออยู่ประมาณสักสามชุดที่แหละที่มันเหลือติดกระเป๋าของผมเนี่ย ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่พอ ชั้นสุดท้ายโอเค ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคน มาทุกคน เดี๋ยวผมขอไปนอนกันก่อนเลย ไม่นอนนอกบ้านหรอก มีบ้านก็ต้องนอนบ้านแหละจังหวะนี้ โอเค ขอนอนกันก่อนเลย มีนกแก้วมายืนมองหน้าด้วย โอเค ตอนนี้ก็ได้เช้าเป็นที่เรียบร้อย มุมมองจากด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้แหละ เหลืออีกสามชั้นสุดท้ายนะ หมายถึงว่าสามด้านไม่ใช่สามชั้นสิ ด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านขวา ก็จะมีประมาณนี้แหละ โอเคมา เดี๋ยวเริ่มต่อเติมกันเลย ก็ใช้เวลาไม่นานหรอกอันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะหาเวลาว่างไปทำบ้านนะ ก็คือทำบ้านให้มันดูแบบ อ่า แตกต่างจากที่ผมเคยทำนะ ผมจะไปหาวิธีทำบ้าน ก็จะทำให้มันออกมาสวยๆเลย แล้วผมก็จะเอามาทำที่แมปนี้ ผมไปเห็นคนอื่นทำเขาทำสวย แต่ผมทำทำไมมันทำไม่สวยวะ ฝีมือในการสร้างบ้านของผมไม่สู้ไง ผมจะเล่นแค่เอาชีวิตรอดแล้วก็ทำฟาร์มเล็กๆ บ้านที่ผมทำก็จะเป็นบ้านแบบง่ายๆ โอเค ตอนนี้ก็ ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็ทำเร็วอยู่นะเนี่ย ใช่สิทุกคนทำเร็วดิ โอเค อันนี้ก็จะเป็นมุมมองจากด้านหน้านะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็ดูสวยนะ ความเหมือนก็อยู่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละประมาณนี้ โอเค เก็บของที่ผมไม่ได้ใช้ไปก่อน ก็เก็บไปให้หมดเลย snow block เนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทำลวดลาย การทำลวดลายเหรอ ไม่ใช่ดิ การทำกระดุม ใช่ทุกคน การทำกระดุม อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่ ชั้นที่เท่าไหร่แล้ววะ ชั้นที่หนึ่ง ยังไม่ถึงชั้นที่สอง เอาชั้นที่สองแล้วนี่ อันนี้ก็จะเป็นการทำหน้านะ ทำหน้าก็จะแบบนี้ เอาขุดภาพไปหนึ่งอัน ทำหน้าก็จะแบบนี้เลย มันก็เหมือนอยู่นะ แล้วก็เจาะฝั่งนี้ด้วย โอเค อันนี้เราต้องนับก่อน เราต้องกะให้ดีสามโอเค ขุดตรงชั้นที่สาม แล้วก็ดวงตาชั้นสุดท้าย โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็มืดพอดีเลยเนี่ย ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้วิธีการคราฟสีนะ คราฟสีเพื่อที่จะเอามาย้อมขนแกะเนี่ย ตอนนี้ยังไม่รู้เลย โอเค เดี๋ยวผมขอไปนอนกันก่อนเลย เดี๋ยวค่อยคิดทีหลัง เราต้องเข้ามานอนก่อนตอนนี้ คลิปนี้จะอยู่ประมาณสักสิบนาทีนะ แต่ผมอัดจริงผมอัดไปตั้งหนึ่งชั่วโมงเลย ผมตัดไปเยอะมากเลยช่วงที่ผมทำเนี่ย โอเค ขอนอนกันก่อน มีนกมองหน้าอีกแล้วเนี่ย และนี่ก็คือบ้านรวมที่ผมได้ทำไว้เมื่อ part ที่แล้วนะ เอ้ยไม่ใช่ดิสอง part ที่แล้วก็จะพาทัวร์สักนิดหน่อยละกัน ด้านในผมก็ได้ตกแต่งเพิ่มเติมนั่นแหละ ก็จะประมาณนี้เลย ก็มีโต๊ะเปลี่ยนอาชีพเป็นที่เรียบร้อย ผมก็ได้ตกแต่งประมาณนี้แหละ ก็ดูสวยแล้วแหละ ตรงนี้ผมก็ปิดไม่ให้ เอ็น พี ซี มันออกนะ เดี๋ยวมันจะเดินไปมั่ว โอเคมาทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาปลาหมึกก่อน ตอนนี้ผมก็ได้เจอปลาหมึกสามตัวเป็นที่เรียบร้อย ผมต้องการหมึกเพื่อที่จะเอาไปทำสีดำ เราต้องเอาไป craft ก่อนอันดับแรก มีอีกหรือเปล่า ตรงนี้หนึ่งตัว น่าจะหมดอยู่แค่นี้นะ โอเค ตีไม่ตายด้วย เอาตายแล้ว เดี๋ยวผมจะต้องลอง craft ดูก่อน แล้วก็เอาไปย้อมสีดูนะ ว่ามันจะได้หรือเปล่า มันต้องทำแบบนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่เคยทำด้วยแหละ โอเค ใช่เลย ต้องย้อมสีแบบนี้ ผมต้องการอยู่ประมาณสักสองสีนะ มีขนแกะสีดำแล้วก็ขนแกะสีเทา เออ แล้วก็อีกสีหนึ่งสีขาว แต่ผมไม่รู้ว่าจะเรียกสีอะไร แต่ตอนนี้ผมต้องเดินหาดอกไม้ก่อน ถ้าคลิปนี้เสียงของผมมันอาจจะดังไปหรือเบาไปหรือบางทีมันก็อาจจะกระชากผมก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นการพากย์ครั้งแรกด้วย เดี๋ยวในอนาคตผมก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เจอดอกไม้สีขาวเป็นที่เรียบร้อย ขอขุดดอกไม้สีขาวกันก่อนเลย เดินมาสักไกลมาเจอดอกไม้สีขาวตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแถวๆบริเวณจุดเกิดของผมนะ ด้านหน้าก็จะเป็นบ้านตรงจุดเกิดของผม ตอนนี้ผมก็จะมาหาหมึกก่อน ต้องเอาไปทำสีเพิ่มนะ หมึกแค่นี้ไม่พออย่างแน่นอน มีอีกหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้มีปลา แล้วก็ปลาหมึก แล้วต้องตีไปให้หมดเลย มีเยอะเท่าไหร่แล้วก็ต้องตี เพราะว่ามันก็ต้องการใช้เยอะอีกพอสมควรเลยแหละ ตัวสุดท้ายได้มาทั้งหมดแปดชิ้น โอเค เดี๋ยวไป craft สีกันก่อนเลย มันก็จะ craft แบบนี้แหละ ต้องใช้ดอกไม้สีขาวแล้วก็ craft รวมแบบนี้ เราต้องย้อมดูก่อนว่ามันเป็นสีอะไร สีเทา เออ มันไม่ใช่สีเทาสิ มันเป็นสีอะไรผมก็ไม่รู้นะ ย้อมเสร็จแล้วก็ต้องมาตัดขนแกะแบบนี้เลย โอเค ตัดไปเรื่อยๆ ตัดไป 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 ตัดไปให้หมด มีเยอะเท่าไหร่เราก็ตัดให้หมด สีไม่พอเราก็ต้องมา craft เพิ่ม นี่ไงสีเทา โอเค ตอนนี้ก็ craft สีเทาได้เป็นที่เรียบร้อย เราก็ต้องมาย้อม โอเค ใช่เลย นี่แหละสีเทาที่ผมต้องการ ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดเรื่อยๆ ต้องรีบตัดขนแกะกันก่อนเลย โอเค มาตัดขนแกะ ตัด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 ไปให้หมด มีเยอะเท่าไหร่ก็ตัดเหมือนเดิม โอเค ตอนนี้ได้ขนแกะมาทั้งหมดสามสีเป็นที่เรียบร้อยก็ถือว่าได้เยอะเลย มืดที่ไหนก็นอนที่นี่ ไม่รู้ว่าจะมีบ้านเยอะไปทำอะไรแล้วเนี่ย มีบ้านอยู่สี่ห้าหลังก็นอนที่บ้านหลังนี้หลังเดียว สิ่งที่ผมจะทำต่อไปนั่นก็คือหน้าตา ต้องแปะขนแกะสีดำแบบนี้ ดวงตาอันสุดท้าย โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยหน้าตา ตอนนี้ก็ยังทำไม่เสร็จนะ ต้องแปะขนแกะสีดำตัวนี้ก็คือการทำกระดุมนั่นแหละ ทำลวดลายให้กับมัน แต่ขนแกะสีดำของผมมันน้อยมากเลย ตอนนี้ผมว่าผมต้องไปฟาร์มเพิ่มแล้วแหละ มีน้อยมากๆเลย ด้านหน้าก็จะประมาณนี้แหละทุกคน ใกล้เสร็จแล้วเหลืออยู่แค่แขน ตอนนี้ผมก็มารอขนแกะสีดำนะ แต่ตอนนี้ขนแกะสีดำยังไม่เกิดเลย ก็รอไปครับจังหวะนี้ โอเค ตอนนี้ก็ได้ขนแกะสีดำเป็นที่เรียบร้อย รู้สึกว่าจะมีเสียง skeleton ด้านในนะเนี่ย ไม่ได้แปะท็อตด้วย ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ความเหมือนผมให้อยู่ประมาณสัก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอเคมาเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาไม้มาทำแขนก่อนผมก็ใช้เป็นไม้นี้แล้วละกันนะก็ต้องค้ามาก่อนสี่ชุดก็จะประมาณนี้แหละโอเคมาเดี๋ยวไปทำแขนกันเลยเปิดมาก็ฝนตกเลยเนี่ยฝนตกอีกแล้วเหรอทำไมมันมาตกตอนนี้เนี่ยตอนที่ผมทำใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้แขนขวาก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแขนซ้ายหรือแขนขวาวะเนี่ยอ่าแขนขวาโอเคใช่ต่อไปเราก็จะไปทำแขนซ้ายกันต่อเลยโอเคมาเดี๋ยวทำแขนซ้ายกันต่อ ในการต่อทำแขนมันก็ทำยากอยู่พอสมควรเลยนะมันต้องมาต่อแบบนี้ด้วยมันไม่มีจุดยืนนั่นแหละมันก็เลยทำยาก ตอนนี้แขนทั้งสองข้างก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยความเหมือนก็อยู่ประมาณสัก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมโอเคตอนนี้ก็มืดเป็นที่เรียบร้อยได้เวลาที่เราจะนอนให้ฝนมันหายตกมืดที่ไหนก็นอนที่นี่อย่างที่ได้กล่าวไว้ โอเคตอนนี้ก็ได้เช้าเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะพาเดินทัวร์ตรงนี้สักครู่แล้วกันนะพาเดินดูนั่นแหละ หมู่บ้านตอนนี้ประชากรของผมก็มีเยอะอยู่นะก็มีเยอะเลยช่วงนี้เนี่ยบางทีผมก็อาจจะเอาเตียงนอนเข้าไปไว้ในตุ๊กตาหิมะก็ได้นะก็ให้ เอ็น พี ซี เข้าไปอยู่ให้ เอ็น พี ซี เข้าไปอยู่อีกแล้วเหรอก็ใช่แล้วทุกคน เพิ่มสีสันให้กับตุ๊กตาหิมะด้วยให้ เอ็น พี ซี เข้าไปอยู่ด้านในผมก็จะไม่ทำหรอกผมก็จะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้แหละเดี๋ยวผมค่อยไปหาตุ๊กตาหิมะมาเพิ่มนะก็คือ ทำแบบนี้แหละแล้วก็เอามาไว้ที่บริเวณที่แถวนี้ ความเหมือนก็ใช้ได้เลยนะเนี่ยเอาล่ะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการสร้างตุ๊กตาหิมะใน part นี้ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะทุกคน เป็นการพากย์ครั้งแรกด้วยก็จะพากย์มั่วสักหน่อยในอนาคตเดี๋ยวผมก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะในการเล่นเกมแล้วก็การพากย์ด้วยโอเคทุกคนสำหรับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด part นี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ไว้รอติดตามต่อใน part ต่อไปเดี๋ยว part ต่อไปผมจะมาเล่นต่อก็ไว้รอติดตามผมได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม